โอ้โต
โอ้ยมาแล้วหลามโอ้โห
อะไร
น่าจะเป็นเมกาโลดอน
สวัสดีครับวันนี้เชฟโต้งพาทัวร์ ลุยไหนครับ
สวัสดีครับผมวันนี้หมายเดิมเกาะคามครับ
เกาะคามนะครับ นี่นะครับสมาชิกสมาชิก มองเห็นไหม ทีเดียววันนี้เป็นไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไหวไหมวันนี้
วันนี้ วันนี้ต้องได้สัตว์ใหญ่
สัตว์ใหญ่นะครับสำหรับพี่บอย
สวัสดีครับ
ครับโอ้โหน้ำท่อมนี่เต็มเป่าเลยนะครับวันนี้ตรงเลยครับอ่า
ไอเดียวกับมึงเนี่ย
เจอกันนะครับพี่โอ๊ตสู้ไหม
สวัสดีครับสู้ๆครับ
สู้ๆครับ go นี่ถึงที่นะครับ ชมวิวนะครับ พัทยา วันนี้โดนแน่นะครับ นี่นะครับ ไปเรือเร็วหลายรอบแล้วไม่เคยสำเร็จครับนี่มันต้องเจอเรือประมงพื้นบ้านเลยครับ นี่ก็นะนี่ก็เดินออกเดินทางแล้วนะครับนี่
ออกล่าวาฬบูด้าหน่อยครับ
ออกว่าวันบูด้านะครับ
แล้วก็ น่าจะเป็นเมกาโลดอน
ไปเราตอนนะโอเค แล้วเจอกันอีกทีตอนตกปลาเล็กนะครับ
Your love is rated X. That means you're extra, extra, extra.
เริ่มทำการหาเหยื่อนะครับเหยื่อเล็กโอ้โหจะเจอดงนกกระลิงก่อน
ลิงเพื่อน
เอาครับตอนนี้ก็เริ่มทำการหาเหยื่อ
ว่าเยอะ ลิงเพื่อนมาแล้ว
มีลมนิดๆนะครับวันนี้ นู่นครามฝนตกนู่น
เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้วานบูด้าหรือจะเป็นเมกาโลดอน
แหมตรงนี้วิวสวยมาก
ตายแน่เลยพี่
ตรงนกกระลิงครับ ครับเหยื่อครับเหยื่อเหยื่อชั้นดี
ทางนี้ก็โดนมากโอ้โหทางนี้ดาวโดนนะครับโดนนะครับทางนี้โดนนะครับ ว่าตอนนี้เราเหยื่อเราเยอะ หาเหยื่อสักครู่นะครับ
น่าจะตาแดงนะครับสะบัดนี้ โอ้โหสายงามครับตาแดงโอ้โหว้าว นี่ครับปลาเหยื่อครับปลาเหยื่อ เอาทางนี้ก็โดนเอาโดนเข้าไป สุดเลยครับกำลังจะปลดเบ็ด โอ้บรรยากาศ ไม่หลุดนะครับ โอ้โหตัวนี้มาแล้ว ซ้ายขวาซ้ายขวาครับ โอ้โหทรายแดงสวยๆงั้นนะครับเฮ้ย
ตอนนี้ท้ายเรือจู่โจมหนักนะครับ ท้ายเรือจู่โจมหนักนะครับ หัวเรือกินเหยื่ออย่างเดียวโอ้ยไอ้เป้าครับไอ้เจ้าทิน
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น อย่ากัดเดี๋ยว
มาทุกสายพันธุ์นะครับ ครับ
วันนี้ต้องได้
โอ้โหไซส์สวยเลยครับไซส์ อ๋อทางนี้ก็โดนครับเอา มันโดนรับ
เห็นตกเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยป๋า
โอ้โห โมนี่ที่หนึ่งนะครับข้างหลังก็โดนโอ้ข้างหน้าก็โดน
พูดได้เลยทีนี้
เกลื่อนนะครับตอนนี้เกลื่อนแล้วครับ
ได้มาตัวอะไรแบบพูดได้พูดเก่ง
ดูไซส์นะครับถือถือหน่อยถือหน่อยโอ้โหดูไซส์นะครับสุดๆแนวคู่กันมานะครับ ว้าว น้องบอยนะครับ มาแล้วครับ ถึงหมายกันแล้วนะครับ ดูก่อนว่าตัวแรกจะเป็นปลาอะไร
น่าจะเป็นเมกาโลดอน
น่าจะเป็นเมกาโลดอน อุ้ยหลามครับ
เมกาโลดอนครับ
หลามรอบมาแล้ว อยู่ครับ ตัวแรกครับฉลามโอ้โห
วิ่งไหม เข้าแล้วก็ไม่
หลามเฮ้ยไอ้หลามเอาเอาไม่เข้าหรอก หยิบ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 วิ่งหน่อยหยิบวิ่งหน่อย เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่ง เดี๋ยวเย็นเย็น หลามครับไซส์สวยครับไซส์สวย โอ้โห บ้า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 ขาดไปจนได้กูว่าแล้ว เรียบร้อยครับ แก้ตัวครับแก้ตัวครับดอกเมื่อกี้
กดกดนะครับกดนะครับ ไอ้บอยขอใหญ่นะ มาอะไรวะไอ้เหี้ย ไปใหญ่แล้วเอาขึ้นแล้ว เดินเบรกกันสะบัดขาดนะ นะครับ น่าจะเป็น น่าจะเป็น โอ้โห
มาแล้วเจ้าโอ้ย ไซส์ไซส์ไซส์แปดขีดเจ็ดขีดนะครับว้า
เดี๋ยวคนเห็นหน้า
นี่ครับ วิถีนะครับ เวลาปวดท้องปวดไส้ขึ้นมา นี่นะครับเมื่อกี้เราจะเห็นยาวเป็นศอกเป็นวานะครับโอ้โหคน ใจไม่ดี ใจไม่ถึงนี่อึไม่ได้นะครับ มาเดียวทินผี กล้าทำทุกอย่าง มาครับ วิ่งเอ็นหมดเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนตัวใหญ่ป่ะ
มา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  เอาจนได้ครับ <coughs> สายเด่นครับอันนี้ได้นี่เอง
ผมถ่ายให้
เอาเลยนี่ครับไอ้วอร์ดโอ้โหนี่มือนะครับฝ่ามือนะครับนี่ปลาเล็กแล้ว
มันไม่โฉมอ่ะ
ไอ้โฉมไม่โฉมโอ้ยโฉมใหญ่ครับ โอ้โห ถือนี่นะครับ พี หนึ่งนะครับ พี หนึ่งนะครับโอ้โหเล่นจีมาแล้วครับเอ้ยใช่โฉมยักษ์โฉมยักษ์ครับประมาณไซส์สองโลครับ โอเค
ได้ยินแต่ก็เยอะ
รับดึกครับ
วาซาบิอะ
เอาเอาลองลองลองไหน ไหน
จัดเลยครับ
อืม
ตาไหลเลยผม
ไหน
จิ้ม จิ้มเยอะอร่อยเยอะ
โอ้ยเยอะอือหือมาตามไปอือหือ
อืม
มาเดียวมาเดียว
เด็ดจริงครับ
เด็ดไหมสุดยอด
ยอด
เดี๋ยวอือหือบาย
อืม
เอาไหนหน่อย
นี่ เก๋าวาซาบ
เก๋าวาซาบนะครับอือหือโบ๊ทมาโบ๊ทนะ
ไหนเก๋าอ่ะ
โบ๊ท
มีเก๋าด้วย
อย่า
เอาอือหือ
ไหนวะเก๋าต้องหนึบหนึบดิ
อือหือโดนโดนโดนโอ้โหดูเอ็น
เดือด แน่นตึก
ตอนนี้น้ำไหลแรงนะครับเราก็พักเบรกมา
แต่ว่าเก๋าอะ
จิ้ม นี่ครับ วา
เก๋าใหญ่เก๋าเล็กอ่ะ
วาซาบนะครับ
เก๋า
อือหือเป็นไง
พอสวยอ่ะ อืม
เยี่ยมครับ
เราจะกินไม่ได้
ไหนมั่งเนี่ยมั่ง
มันมันจัดเลยครับ
อือหือนิ้วดำปีนะครับ <laughs> หมึกครับปลาหมึก จิ้ม นี่นะนี่นะครับอือหือ
อืม อร่อย
หนึบครับเก๋า
ของดีต้องเบิ้ล
อากาศสายกูน่ะ
โอ้ยนี่ครับบึกเลยครับ
แทงมัน
สาครับ
สับมัน
ไอไหลโมเล่นะครับ โอ้ย เดี๋ยวขึ้นดิเดี๋ยวขึ้นดิเดี๋ยวถ่าย คลิป โอ้โห กัดปะวะไอไหลโมเล่ก็มานะครับ
หมูมาดิ
มาครับมาอีกแล้วครับรอบดึก โอ้ยจีครับจีจี จีมาครับจีมา มาเรื่อยๆนะครับ
นี่
โอ้
เยี่ยมโดดนี้เลย
รอบดึกครับกระเบนกระเบนก็มานะครับโอ้โห